สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับผมคือเก่าครับผม Phai and หำโอ ก็จะพาพี่น้องไป เบิ่งคางว่าวนะครับตั้งแต่ที่เฮ็ดมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนฮอดเดี๋ยวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ตัวล่าสุดนี่สิเป็นอ่า ตัว อ่า สองห้องนะครับ หรือว่าว่าวลูกน้อยสองเมตรนะครับผมแล้วก็ว่าวจุฬา นะครับผมเนี่ยครับ ว่าวจุฬาใหญ่สองเมตรหกสิบแล้วก็ว่าวจุฬา อ่าตัวนี้นะจะเป็นเมตรหนึ่งนะครับจำจำว่าได้อ่าผมตัวนี้ก็จะเป็นไล่เจ็ดสีนะครับ ผมจะเคยรีวิวไป ประมาณเมตรห้าสิบนะครับผมเพิ่งเฮ็ดตัวเดียวเฮ็ดตัวแรกนะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยครับผมสามเมตรตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปีก ปีกสามเมตรนะครับ ส่วนสูงผมไม่ได้วัดเบิ่งนะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็ตัวจุฬา เหลืองชมพูนะครับ ตัวนี้สองเมตร ตัวนี้ที่ค่อนข้างที่เบานะครับ ผมบ่บ่ได้ใส่หัวเลยนะครับ ผมเวลาแล่นนี่ บ่ต้องใส่หยังเลยครับขึ้น อย่างเดียว นะครับ ผม เนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้เป็นลายธงชาติของน้องที่จองไว้ยังบ่ทันมาเอานะครับ ผม แล้วก็ตัวนั่นเป็น ตัวแรกๆที่เฮ็ดนะครับสามเมตรเออปีกสองจุดหกนะครับ ส่วนสูงกับประมาณสามเมตร ตัวนี้จะเป็นลายของ อ่า สมัยโบราณนิดนึงนะครับ ปีกปีกแหลมนะครับงามงามครับตัวนี้ขึ้นว่าก็สิเป็นนั่นลายธงชาตินะครับ ผม ของอ่าน้องมาจองไว้นะครับ ตัวนี้รีวิวไปแล้ว นะครับขึ้นดีครับผมตัวนี้ สนุกกระดังดีครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นทรงแคปซูลปีกสองเมตรนะครับ ผมลองเฮ็ดเบิงนะครับ สูงเง่า นะครับราคาถัดมาก็สิเป็น ปักเป้านะครับลายธงชาติตัวนี้นะครับแปดสิบเส้น ตัวนี้ก็ขึ้นดีคือกันครับผม ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์เลยครับผมตัวนี้เฮ็ดตัวแรกของผมนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นผมก็เฮ็ดแน่เฮ็ดงานไปแน่นะครับ ก็เลยเฮ็ดเล่นอยากเรียน นะครับ ผมที่เป็นปีกแหลมหัวใหญ่เอวยาวนะครับ ขึ้นดีตัวนี้เพราะว่าติดด้วย ถุงพลาสติกนะครับ เนี่ยเย็บเอา นะครับจะเป็นโบราณหน่อยนึงนะครับ ผม แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นว่าเป็นว่าวลูกน้อยนะครับ ตัวนี้เมตร เมตรสี่สิบเส้นนะครับ ตัวนี้สีส้มปีกจะแข็งหน่อยนึงครับ อาศัยลม ลมแห้งนะครับ ผม แล้วตัวนั่นที่เป็น อ่าจุฬานะครับ เมตรหนึ่งคือกัน เป็นคู่ฝาแฝดกับสีเขียวนะครับ ตัวนี้ปีกมันหักดังหัก มันบ่ขึ้นนะครับ มันเสียศูนย์แล้วก็เลยมาห้อยโชว์ไว้ ตัวนี้ก็สิเป็นปักเป้าของหำเป็กนะครับหำเป็กมาฝากไว้เมตรอ่าแปดสิบเส้น นะครับขึ้นดีพาล่มประหลอดครับ ตัวนี้สิเป็นว่าวอัน อ่าจากทางอันพุ่นละครับ ทางซีกโลกหนึ่งคือว่าว <laughs> อียิปต์นะครับพีระมิด ติดด้วยกระดาษห้องนั่งคือเก่าแล้วครับกระดาษห้องนั่งเบิงหมอลำตัวนี้ นะครับวาวสิเป็นว่าวอันกอง นะครับ หรือว่าวาวกับปิดบ้านเฮานะครับเฮ็ดนิ่งนะครับตัวนี้ นะครับผมขึ้นดี ตัวนี้ก็จะเป็นว่าวปักเป้าไล่ปักเป้านะครับ ผมว่าวปักเป้าสามสีนะครับ อ่าเขียวสมฟ้านะครับ ตัวนี้ขึ้นดีปีกว้างสายดีนะครับ แล้วมาตัวนี้ให้ไล่เลยครับผมตัวนี้เป็นอ่าคลาสสิกนะครับ ตัวนี้จุฬาสองเมตรทรงโบราณนะครับ หัวใหญ่ปีกแหลม ดากใหญ่นะครับ ตัวนี้เคยปีกหักมาแล้ว ปีกหักด้านล่างนะครับลมแห้งก็เลยซ่อม เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นปกตินะครับผม นะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งทั้งหมดอีกเลยครับผมคลังว่าวของ Phai and หำโอนะครับ ทั้งหมดก็สิมีอยู่ประมาณ ทั้งหมดก็มีประมาณสิบหกตัวนะครับ ผมตัวนี้ก็มีอ่าคนเป็นเจ้าของแล้วนะครับ ทั้งบ่เป็นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อฮอดหน้าว่าวเพื่อพี่น้องท่านใดสนใจ นะครับ สามารถอ่าทักแชทหรือโทรเข้ามาได้นะครับ ผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ก็สิปิดคลิปแล้วเด้อครับผมนะครับ ให้เห็น นะครับว่าคลังว่าวไผ่แอนฮัมโอว่ามีหลายปานใดนะครับ ผม นะครับ ก็สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆ ในการเฮ็ดว่าวเฮ็ดสนูการแล่นว่าวนะครับผมรวมถึงคลิปอื่นๆนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ